อ่าโอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่พูดนะครับ ดูเก่งๆนิดนึงนะพูดไม่ค่อยเก่งอะ อ่าคลิปนี้ก็อัดอัดไว้นานแล้วนะครับ เพิ่งเอามาพากย์ใหม่ มันเป็น patch เก่าอะ อ่าโอเคเริ่มเกมแล้วนะครับ อันเนี้ยมันเป็น patch ที่มันมีที่โดดๆอะ คือแบบดองดองไว้นานมากเลยคลิปนี้หลายเดือนแล้ว <laughs> เพิ่งว่างเลยเอามาทำอะโหมาถึงแล้วเกือบตายเลยเนี่ย ไปฟาร์มต่อดีกว่า โอเคเราจะเริ่มจาก blue นะครับ เพราะว่ามังกรมันอยู่ข้างล่างเนี่ย โอเค ไต่บับแดงเรียบร้อยนะครับ ข้างล่างยอนบวกหนักมากเลย อย่างห้าวอะ โอเคเวลสี่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เอายอนได้หรือเปล่า เข้าเลยแล้วกัน โอเคได้โอเมก้ามาตัวหนึ่งนะครับ เอายอนต่อได้วะเนี่ย โอ้โหง้าง skill หนึ่งรอเลย อุ้ยแล้วลงมานะ เอาลิงลงมาอีก โอ้ยต้องถอยก่อนนะครับไม่มี ulti โอ้โห อีกสิบวิมี ulti นะครับ ต่อแรดไปก่อน เข้า โอ้ลิงอีก โอ้โห โอ้โห เมื่อกี้คิสซี่ตันสวยมาก เรียบร้อยครับ ulti มาแล้ว โอ้โห เกือบตาย โอ้โห แรดแรดโอ้ เรียบร้อยครับ แรดตาย โอ้โห เกือบตายเลย กลับบ้านดีกว่า โอเค มาฟาร์มกันต่อนะครับ ตี blue แป๊บ โอ้ เอาแรดเลยดีกว่า อึ๊บ ได้ไหมเนี่ย โอ้โห แรดเกือบตาย รอดเฉย เสียดายจัด โอเค ตีแดงต่อแล้วกัน แม่ง เฮ้ย แวนเล่นดีนะเนี่ย ฝั่งเราแวนอย่างตึงอะ โอ้โห เล่นเก่งกว่าผมอีก ฝั่งเราไม่มีใครตายเลยนะเนี่ย อยากได้ลิงอ่ะ อืม เข้าเลยดีกว่า อึ๊บ อึ๊บ อื้อหือ มาเป็นฝูงเลย โอ๊ย โอ๊ย แข็งแบบ เฮ้ย เมื่อกี้ได้ลิงนะ คุ้มอยู่ ขอเพื่อน เพื่อนมารับหน่อยเพื่อน อ่ะ เรียบร้อยครับ เพื่อนมารับแล้ว สวน เรียบร้อย แก๊กได้นะ โห แก๊กดึงสวยมากครับ ดึงยอนโดน โอ้โห เฮ้ย แฟนเล่นเก่งมากเลยเนี่ย ไปดูบนบ้างดีกว่า เฮ้ย ลิงขึ้นมาแล้วเนี่ย เอาแพนด้าเข้าแล้ว ปุ๊บ เข้า โอ้ เสียดายมาก อุ้ย แรงขึ้นมา ไม่ เพื่อนตายแล้ว ชิบหายแล้ว <laughs> อุ๊ย อุ๊ย โอเค รอดอยู่ เก็บคลิปต่อแล้วกัน ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้โห แก๊กดึงสวยมากเพื่อน เรียบร้อยครับ แพนด้าได้ไป เอาโอเมก้าต่อ โอ๊ย แต่บัฟแดงนะเอ้ยบัฟฟ้า โอ๊ยโอเมก้าไม่ตายอ่ะเสียดายมากเลย เอาไปตียอดเอา เอาแรดเลยดีกว่า เก็บรอยครับยัดแรดตาย ปุ๊บโอ๊ยลิงโอ้โห ไม่รอด โดนชัตดาวเลย <laughs> แก๊กแก๊กมีอาการหัวอุ่นนะเนี่ย แต่เพื่อนบวกแล้วนะ เอาเข้าเลยแล้วกัน ขี่คอไปหนึ่งที ได้อยู่ เอาป้อมต่อละ เนี่ยต่อได้เรื่อยๆเนี่ย โเด็กต้ามาไม่สนใจครับตีป้อมเลยแล้วกันเอาได้แล้วสวย ได้ทั้งคนได้ทั้งป้อมคุ้มจัด จบได้ปะเนี่ย ยอนไปไหนวะ เอาอยู่นี่นะตายยากจริง โอ้โห ไม่รอดอุ้ยลิงมา เริ่มกวนตีไม่ทันเนี่ย โอ้ตายไม่รอด เพื่อนเราขอบัฟนะ โทษทีเพื่อนเราก็ต้องใช้เหมือนกันวะ โอ้ เฮ้ยสวัสดียอนทำไรวัยรุ่น ตายเรียบร้อย เพื่อนเราบวกกันอยู่นะนะ เฮ้ยแต่ลิงก็น่าโดนเหมือนกันนะเนี่ย เอาลิงดีกว่า เอาลิงไปไหนวะเอาอยู่นี่ โอ๊ยโอ๊ยหายไปไหนเนี่ย โอ้มันก็สโลว์อ่ะโอ้ ป้อมข้างแล้วกัน เพื่อนอออหน้าป้อมกันเลยเนี่ย อ่าโอเคชนะครับเพื่อนจบเรียบร้อยนะครับ โอเคก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับก็ คลิปนี้ไปแล้วบาย